สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Style by ธราเทพนะครับเย้ วันนี้เราจะมา React Trailer ตัวที่หนึ่งของซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องโดมแล้วก็น้องเบนซ์นะครับเรื่องทฤษฎีรักนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการดูครั้งแรกเรามาดูพร้อมกันเลยครับ ไป อ่ามา จากนี้วิทยายอดฮิตนะฮะ
อีกปีเดียว
โอ้พี่โดมยังหล่ออ่ะ
ต้องจีบพี่หลานให้ได้เว้ย
ไอคนโปรด
น้องเบนน่ารักมากอะครับ
จะจีบพี่รหัสหนุ่มฮอตมหาลัย หมาเห่าเครื่องบินชัด
ใครอย่าไปว่าคนโปรดมันเลย
พวกมึงคอยดูกูเลย จะต้องใช้สักกี่เล่มเกวียนกูจะมาจีบพี่หลานให้หมด
จะใช้ธุรกิจเรื่องเกวียนว่ะ
ๆหาที่อื่นเถอะมึง ไป วันนี้พลาดวันหน้าเอาใหม่ มองอะไรวะ
น่ารักน้องเบนน่ารักมากฮะน้องเบนน่ารักมาก
ผมคนป่วยไงพี่ที่เราเจอกันก่อนเนี่ยก็วันนั้นไงพี่ผมดีใจมากเนี่ยพี่ยังทักผมอยู่เลยว่าผมชื่อประหลาดอ่ะผมขอเบอร์พี่ได้ปะ
ไอ้นี่ จะไปทำไม
จีบมั้ง ไอ้เชี่ยนี่มันได้ว่ะ มึงเริ่มชอบน้องมาแล้วใช่ไหม ตัดสินใจหรือยังมึงจะเอายังไง
เดี๋ยวมึงก็รู้น่ะไม่ใช่ตอนนี้
ก็แล้วแต่มึง
เด็กๆน่ารักมากเลยนะครับเด็กเซตเนี้ย
ถ้าน้องเขาไปชอบคนอื่นก่อนนะ
กูไม่รู้ด้วยนะ
ขอบคุณครับพี่โย
ถ้ารหัสกับคนโปรดไม่ได้เป็นอะไรกันเมื่อกี้พี่น่าจะสลับคู่บัดดี้แทนรหัสมันนะ
พูดแบบนี้บ่อยๆผมชักคิดแล้วนะว่าพี่ชอบผมอะ
ก็ถูกนะ ได้ไหมพี่จะได้จีบ
จังหวะโบบะมากเลยนะฮะ
ขอโทษนะครับ ครับทำแมนตกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ
ตะวัน ถ้าคนเราบังเอิญเจอกันสามครั้งอ่ะ เขาเรียกว่าพรหมลิขิต
มึงกูเจอกับพวกมึงทุกวันน่ะกูว่าคงเป็นเนื้อคู่ของพวกมึงตั้งแต่ชาติก่อนแล้วดิวะ
กูพูดว่า
คู่รอง mood and tone ดีมากเลยฮะ
ไอ้ตะวันเนี่ยนะ ยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีนะเว้ย
แต่ว่าผู้ชายอ่ะมันก็ต้องคู่ผู้หญิงดิ
กูพูดเลยว่าไม่จริง
พี่ตะวัน พี่ไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรอ
ไม่นะ
เพียงพระพรหมเจ้าขาขอให้บ้านเราอ่ะได้คนหล่อๆแบบนั้นอ่ะมาเป็นลูกเขยด้วยเถอะเจ้าค่ะ
เพ้อเจ้ออย่างเราอ่ะ
พี่ว่าตะวันอย่าชอบเมธเลย เมธเขามีภรรยาอยู่แล้ว
อิมจะไม่ไปไหนอีกแล้วนะคะเมธ เรากลับมาเป็น
เมฆกับตะวันน่ารักมากนะฮะ
เมธ เป็นแม่ของหนูดนนะคะ พี่ใจดี
ตะวันเองก็เป็นผู้ชาย พี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
กวนตีนเนี่ยกับมึงอะ
เออ
เฮ้ย
มีสามคู่เหรอครับเนี่ย
หิวไหมมึงอยากกินอะไร
ข้าวหมูกรอบ
สภาพนี้มึงอ้าปากเคี้ยวไหวเหรอวะ
ไหวดิวะ ถ้ากูอยากกินน่ะมึงจะทำไม
ได้งั้นมึงเลี้ยงพวกมึงจะกินข้าวหมูแดง
แต่กูต้องเลี้ยงมึงวะถ้ามึงจะกินข้าวหมูแดง
ร้านข้าวหมูกรอบมันขายแต่ข้าวหมูกรอบไม่ขายข้าวหมูแดงได้ไงไม่รู้แหละ มึงเลี้ยง
เอ้า
น่ารักอ่ะ
ตรรกะอะไรของมึงวะ มึงยังไม่มีแฟนเหรอวะ
กูยังไม่มีแฟนอ่ะ มีแต่คนที่ชอบ
คู่สั่งก็น่ารักนะครับ
เฮ้ย ตอบซะมึงเป็นดาราแล้วไง
กวนตีนนะมึงอ่ะ
ธรรมดาวะถ้าความรักหมายถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวกูก็คือเศษหนึ่งส่วนสองมันต้องมีสักคนสิวะที่พอดีกับกู โอ้มึง ไอ้ป่านมันไม่ได้จีบกูอยู่ใช่ไหมวะ
มึงเคยเห็นคนที่ชอบคิดเข้าข้างตัวเองปะ คนที่มาทำดีด้วยสุดท้ายไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยเว้ย
ก็จริงของมึงอะดีละ ถ้ามันจีบกูจริงอะนะได้เตะมันตายแน่
เอ้าไอ้ไทย
ปราบอะมันไม่ได้จีบใครจริงๆหรอก
ปราบกับไทยก็น่ารักนะฮะ
พี่ว่ามันจีบแน่ ตั้งแต่ไปปราบเท่านั้นแหละที่จะปราบ คนใหญ่ไทยอยู่อะ
รหัสรับบทโดยโดมนะฮะ คนโปรดรับบทด้วยน้องเบนนะฮะ เฮ้ย ฟอกกี้ แต่คู่สองน่ารักอะตะวันอะ ตะวันกับเมธน่ารักมาก
และเอาเหตุผล ทิ้งไปไม่มีผิดถูกแค่ ใช้หัวใจของเธอ ออกหาคำตอบว่ารักเป็นเช่นไร
โอเค จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องทฤษฎีรัก เออ น่ารักนะ โดยรวมน่ารักนะ ผมยังไม่ได้อ่านนิยายเลยอะแต่โดยรวมน่ารักมากเลยอะ ใครอ่านนิยายแล้วเข้ามาเม้นหน่อยว่าเป็นยังไงนะมีคู่รองไหมอะคู่รองมีนิยายแยกไหมครับ โอเค ก็วันนี้ก็แค่นี้ แล้วไงคราวหน้าถ้าซีรีส์ออกแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย